น้องนักเรียนใหม่เหรอครับ น้องเป็นเด็กใหม่เปล่า
ใช่ครับ
เออพี่ชื่อเฮียงนะน้องชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อริวครับ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้พี่พาทัวร์วิไลเอาเปล่า
ได้ครับ
ปะปะปะตามมา น้องรู้เปล่าวิทยาลัยเราเนี่ยมีคุณธรรมพื้นฐานที่ต้องยึดถือปฏิบัติกันอยู่
ไม่ทราบเลยครับพี่
ตั้งใจฟังแล้วกันเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้เข้าใจจำเอาไว้ให้ดีล่ะ
ได้ครับ
ที่นี่เนี่ยเราเรียกมันว่าคุณธรรมพื้นฐาน8ประการ
มันคืออะไรเหรอครับ
คุณธรรมพื้นฐาน8ประการเป็นนโยบายที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้เยาวชนยึดหลักคุณธรรมและประพฤติตนให้เป็นคนดีของสังคมประกอบไปด้วยคุณธรรมประการแรกคือความขยันหมายถึงมีความตั้งใจเพียรพยายามทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาอย่างเต็มที่มากที่สุด น้องรู้หรือเปล่าว่าถ้าน้องไม่มีความขยันเนี่ยน้องก็มีสิทธิ์ติดศูนย์รมสได้เหมือนกันนะถ้าน้องติดขึ้นมาเนี่ยที่นี่แก้ยากมากเลย
ครับผม ผมคงต้องจำไว้แล้วล่ะ
ประการที่2คือประหยัดหมายถึงรู้จักสถานะการเงินของตนเองใช้จ่ายเงินพอประมาณหัดเก็บออมในยุคโควิดเนี่ยพี่เองก็ต้องใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดเหมือนกันต้องใช้เงินให้รู้คุณค่าเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับพี่
โอเคพี่ก็เดินมาถึงแผนกนี้ละอันนี้ก็เป็นแผนกที่พี่เรียนเหมือนกัน
พี่รู้ได้ไงว่าผมเรียนอยู่แผนกเนี่ย
พี่เห็นตรงกระเป๋าเสื้อน้องพี่ก็รู้แล้วแหละว่าน้องก็เรียนแผนกนี้เหมือนกันอ่ะ
จริงด้วยลืมไปเลย
ประการที่3คือความซื่อสัตย์หมายถึงผู้ที่มีความประพฤติตรงต่อเวลาและต่อหน้าที่ของตนเอง น้องรู้ไหมความซื่อสัตย์มาพร้อมกับความน่าเชื่อถือถ้าเราเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์เนี่ยก็จะไม่มีใครมาเชื่อถือเราเข้าใจไหม
อ๋อครับผม
พี่เริ่มหิวละเราไปโรงอาหารกันไหม
ครับผม
ประการที่4คือมีวินัยหมายถึงผู้ที่ปฏิบัติในขอบเขตของกฎระเบียบของสถานศึกษาสถาบันและประเทศชาติ น้องรู้หรือเปล่าว่าวิทยาลัยเราเนี่ยมีกฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติตามถ้าน้องไม่ปฏิบัติตามน้องก็มีสิทธิ์โดนหักคะแนนพฤติกรรมได้เข้าใจไหม
ครับผม ประการที่ 5 คือความสุภาพ หมายถึงผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนตามสถานภาพและกาลเทศะ
น้องรู้หรือเปล่าว่าถ้าเราเป็นคนสุภาพเนี่ยต่างคนก็ต่างให้เกียรติเราเคารพเราแล้วก็นับถือเราเข้าใจไหม
ครับผม ประการที่ 6 คือความสะอาด หมายถึงผู้ที่ปฏิบัติตามสุขลักษณะที่ดี ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย หรือสภาพแวดล้อม
น้องรู้หรือเปล่าว่าเราต้องรักษาความสะอาดบริเวณวิทยาลัยด้วยนะมันจะทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยดูสะอาดตามากยิ่งขึ้น
ได้ครับ
นี่เราก็เดินมาถึงห้องสมุดของวิทยาลัยแล้วนะเป็นไงบ้างล่ะ
ห้องสมุดใหญ่มากเลยครับ
เดี๋ยวเราก็ใกล้ถึงโรงอาหารละไปกินข้าวกันไหม
ได้ครับพี่ ประการที่ 7 คือความสามัคคี หมายถึงผู้ที่เปิดใจกว้าง รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ร่วมมือกันเพื่อประสบผลสำเร็จ
น้องรู้ไหมว่าความสามัคคีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จได้นะสมมติว่าน้องเนี่ยทำงานกลุ่มแล้วน้องมีความสามัคคีหรือมีการร่วมมือกันเนี่ยพวกเราก็สามารถทำงานให้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีได้ด้วยนะ
เข้าใจแล้วครับพี่ ประการสุดท้าย ประการที่ 8 คือความมีน้ำใจ หมายถึงผู้ให้และผู้อาสาช่วยเหลือสังคม ทำเพื่อส่วนรวมมากกว่าส่วนตน เพื่อให้งานประสบผลสำเร็จ
น้องรู้ไหมว่าการที่มีน้ำใจอ่ะมันก็จะเป็นที่รักของเพื่อนพ้องครูอาจารย์นะ
เข้าใจแล้วครับพี่
แต่ลองทวนให้พี่ฟังสิว่าน้องจำได้หรือเปล่า
ได้ครับ คุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการคือ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจ
เก่งมากไปโรงอาหารกันดีกว่าปะ
ได้ครับพี่
โรงอาหารที่นี่เนี่ยมีแต่ของอร่อยๆราคาถูกแล้วก็ถูกสุขลักษณะด้วยนะ วันไหนว่างๆก็มาลองกินดูแล้วกันนะ
ได้ครับพี่
งั้นพี่ไปหาอะไรกินก่อนนะไว้เจอกันที่แผนก บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
อีกนิดเดียวเราก็ใกล้ถึงโรงอาหารแล้วเดี๋ยวเราไปโรงอาหารกันไหมล่ะ รู้ไหมว่าถ้าน้องเนี่ยไม่มีความขยันน้องมีสิทธิ์ที่จะติดศูนย์เป็นรองมข.เลยนะ